โอเคครับ สวัสดีสวัสดีทุกคนทุกท่านเลยครับผม อยู่กับผมใน Mono in all star ครับผม วันนี้ครับผมก็จะทำการรีวิวตัว จาก สตาร์พาท นะทุกคน เป็นตัว อะไรก็ไม่รู้เหมือนกันครับผม เป็น สตาร์พาท ขั้น 70 ครับผม ของขั้นฟรีนะทุกคน ก็สามารถ มาเอาได้ครับทุกคน ซึ่งมีน้องคนหนึ่งเขาอยากให้ผมมารีวิวว่าเจ้าตัวเนี้ยมันเก่งหรือเปล่า หรือมัน อยู่ในขั้นไหนหรือยังไง ผมก็จะทำการรีวิวครับเจ้าตัวนี้ครับผม ไม่มั่นใจเหมือนกันว่าคือตัวอะไรเหมือนกันนะ พอดีไม่ค่อย คือผมเป็นคนดูอนิเมะที่เฉพาะแบบว่าที่อยากดูครับผม ไม่ได้อยากดูไปทั่วจนแบบรู้ทุกเรื่องนะ ตัวนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นตัวจากอะไรครับผม ก็จะมารีวิวดูว่าผม เจ้าตัวนี้ครับผมไว้ทำไว้เลเวล3นะ เพราะว่ามันมีเหตุผลอยู่ทำไมผมถึงเป็นเลเวล3เพราะว่าตอน เมื่อก่อนจะอัปเดตเมื่อ 3-4 วันที่แล้วผมได้เข้า all star นะผมมารับไอ้เจ้าตัวนี้ แล้ว มันไม่สามารถกด เข้าเป็นอุปกรณ์อย่างนี้ได้ทุกคน ไม่สามารถกดเข้ามาเป็นอุปกรณ์อย่างนี้ได้ มันแบบว่า ไม่สามารถเข้าได้ ผมก็คิดว่าอ้าวมันเป็นอะไรหรือเปล่า ผมก็เลยทำการเพิ่มเลเวลดู สุดท้ายมันก็ไม่ได้เหมือนเดิมครับผม ผมก็เลยไม่รีวิวตอนนั้นไป ก็เลยพออัปเดตนี้มา มันสามารถที่จะ เอาขึ้นไหลได้แล้ว ก็คือโอเค สามารถรีวิวได้แล้วตอนเนี้ย ก็จะมาดูกันครับว่าเป็นตัวยังไงครับผม เจ้าตัวนี้ผมเป็นตัวธาตุธรรมชาติหรือธาตุพืชนะผม มีความสามารถพิเศษด้วยนะผม เป็นตัววางพื้นนะผม ค่าวางเริ่มต้นอยู่ที่ 2,000 นะผม damage เริ่มต้นที่ 28,500 28,000 นะครับผม ตี3วิครับผม ระยะเริ่มต้นอยู่ที่ 40 ครับผม มี category ทั้งหมด 5 ตัวครับผม ถ้าเกิดเอาขึ้นไหลนะครับผม boost damage 15% นะครับผม โอเค เจ้าตัวนี้ก็ ดูจากท่าแล้วมัน เหมือนโจรหรือมันเหมือน พวกนักบุญหรือเปล่าครับน่าจะเป็นพวกนักบุญหรือเปล่านะ ก็ไม่รู้มาจากเรื่องอะไรนะ เดี๋ยวเราทำการไปรีวิวนะผมป่ะ let's go โอเคครับผมเข้ามาแล้วครับผม โอเค เดี๋ยวขออนุญาตเปิดกราฟิกแป๊บนึง โอเค เราจะมาดูนะผมว่าเจ้าตัวนี้มันเป็นยังไงครับผม ก็คือวางแล้วก็ อ๋อ วางแล้วเป็นตีเป็น full A นะผม วางถึงเป็นตีเป็น full A นะ โอเค เดี๋ยวผมมาเริ่มเสก monster แล้ว มาครับมาดูแอนิเมชันกันว่าเป็นยังไงครับ แอนิเมชันอารมณ์แบบว่า สุ่มเหรอ ก็คือมันสุ่มเลขใช่ไหม เห็นไหมเห็นว่ามันสุ่มเลขนะทุกคน เห็นปะมันสุ่มเลขอะ อันนี้ผมไม่รู้นะว่ามันเกี่ยวอะไรหรือเปล่า มันเหมือนมันสุ่มเลขอ่ะเดี๋ยวเรามาอัพกันแล้วผมอัพ1 บาทเหรอ อัพ1 บาท อ๋อ อัพ1 บาทแล้วก็จะขั้นต่อไปก็จะแบบว่า damage อ๋อเมื่อกี้คืออัพ1 บาทแล้วก็ damage ก็เพิ่มแบบว่ามาเป็น 32,000ใช่ไหมทุกคนโอเค แล้วก็อัพขั้นที่3นะเรียกว่าขั้นที่3อัพขั้นที่3ผม 1 44,000ครับผมจุด5ครับผม อัพแค่นี้เหรอ แล้วก็มีเอฟเฟกต์นะ ตัวนี้ผมขออนุญาตคาดนี้ก่อนโอเคครับผม ก็เจ้าตัวนี้ครับผมมี ก็คือมี skill กดนะทุกคน skill กดก็จะมีตัวนี้ผมไม่เห็นรูปด้วยเอาเป็นว่าเนี่ยโอเค เอาเป็นว่า skill แรกครับผมเป็นคำว่า Reaper ครับผม Reaper หรือคือว่าเคียวครับผมอันที่2เป็น Hammer ค้อนครับผมอันที่3เป็น Marksman ก็คือเหมือนเป็นแบบว่า เป้ายิงปืนนะแต่ก็เรียกว่า Marksman ผมก็ไม่เข้าใจนะโอเคแต่พบ Marksman แล้วกันนะ โอเคครับผมก็คือกดแล้วมันก็จะ อ๋อมี skill ครับผมเดี๋ยวพาดู skill แรกผม skill แรกเป็นเคียวครับผม พอเปิด skill แรกปุ๊บมันจะมีก็คือเป็นทางด้านของติดเลือดไหลครับผม damage จากเมื่อกี้เท่าไหร่นะ38,000ป่ะขึ้นมาเป็น 380,000ครับผมอันนี้เวล3ทุกคนไม่ใช่เวล175นะเวล3นะ380,000แล้วผมแล้วก็ระยะเวลาตี7วิครับผมระยะวง150เลยเหรอ วงกว้างมากนะทุกคนผมเสกมาดูครับผมเป็นยังไง อ๋อมันแบบมันพุ่งเข้าไปนะทุกคนมันพุ่งเข้าไปแล้ว ก็คือแบบว่าเหมือนมัน ตั้งเวลาปุ๊บพุ่งเข้าไปซับฟันอย่างนี้เลยทุกคนโอเคสวยครับผมต่อไปครับผมเป็นโหมดของค้อนนะทุกคน เป็นโหมดของค้อนนะครับ โอเค เสกค้อนมาเดี๋ยวรีวิวค้อนครับผมโหมดของค้อนก็คือจะเป็นทางด้านของ damage 670,000ตี7วิเหมือนกันนะผมแต่ระยะลดลงเป็น60นะทุกคนแล้วก็ตีเป็น AOE นะเมื่อกี้เป็นแบบ Circle นะนี่เป็น AOE นะทุกคนโอเคมาดูกันครับผมว่าเป็นยังไงค้อน เหมือนเดิมครับผมเหมือน มันทอยลูกเต๋าหรือเปล่าอ๋อแล้วก็ทุบลงพื้นอย่างนี้ทุกคนก็ทุบลงพื้นอย่างนี้เลย ตี7วินะทุกคนทุบลงพื้น บ้ามนี้เลย โอเค นี่เลยครับ โอเคต่อไปครับผมโหมดที่3ครับผมเป็นโหมด Marksman หรือเป้าครับผมน่าจะเป็นปืนนะถ้าเกิดให้ผมเดานะน่าจะเป็นปืนก็คือเพิ่มเป็นโหมดที่3ครับผมแต่ตีเป็น 550,000ครับผมตี7วิระยะ100เป็นกลวยแบบกลวยประมาณนี้ครับผมประมาณ90องศาครับผมประมาณ90องศา ก็คือมันก็ถอยลูกเต๋าก่อนนะผมแล้วก็ยิงอ๋อสาดปืนอย่างนี้แล้วสาดแบบ สาดระยะแบบว่าให้โดนเป็นกลวยทุกคน โอเคครับโอเค ตัวนี้สามารถวางได้มากกว่า1ครับผมก็อย่างนี้เราก็ ทำอย่างนี้ก็ได้คือแบบว่า แล้วก็เปิดอย่างนี้ทุกคน แล้วก็แบบนี้ครับผมแล้วตัวนี้เราก็แบบเปิดเป็นเคียวผมตัวนี้เราก็เปิดเป็นค้อนอย่างเงี้ย ก็ได้นะทุกคนใช่ไหม แต่ลองดูว่าใช้ได้เปล่า พร้อมกันแล้ว โอ้ยนี่ก็ คือแจ๋วเลยครับผมก็คือเป็นคอร์สเป็นเคียวเป็นอะไรได้เลยแบบเปิด3อันนะคือแบบว่า skill แบบไม่ทับกันนะคือเป็นคอร์สเป็นเคียวเป็นปืนได้เลย โอ้แจ๋วแจ๋วแจ๋วเดี๋ยวผมลอง buff ดูครับผมว่าเป็นยังไงครับผม buff 250% นะ โอเคครับผม buff 250รับ buff 250%ครับผมตัวนี้ครับผมเป็นทางด้านของตัวด้านเคียวครับผมเป็นตัวที่ใช้เคียว damage เวล3นะทุกคน damage เวล3อยู่ที่1,300,000นะผม ติดเลือดไหลด้วยนะแล้วก็ ทางด้านของ ปืนนะผมทางด้านของปืนก็คือจะอยู่ที่1,900,000นะผม ส่วนทางด้านของค้อนนะผม AOE อยู่ที่2,300,000ครับผมนี่แค่เวล3นะทุกคนไม่ใช่เวลละ75นะถ้าเกิดเวลละ75ผมว่าตีน่าจะประมาณ3ล้านกว่าได้อยู่3ล้าน4ล้าน มีให้แตะนี่ก็ประมาณสัก2ล้านกับ3ล้าน นี่ก็เกือบ3ล้านให้เห็นได้อยู่มั้ง ผมว่ามองว่าเป็นตัวหนึ่งที่ค่อนข้างที่จะ เรียกว่าใช้ได้ทุกคนเรียกว่าใช้ได้ครับผมไม่ถือว่าเป็นขั้นที่เก่งขนาดนั้น ผมบอกว่ามันใช้ได้ทุกคน ก็อยู่ที่ทุกคนว่าจะเอาไปปรับเล่นไปปรับใช้ยังไงครับผมแต่ ดีตรงที่ว่ามันสามารถวางได้แบบ พอแล้วมันวางได้8ตัวทุกคน เนี่ยแล้วก็แบบแบ่งไปอะแบบ แบ่งก็คือตัวนี้เอาเป็นเคียวไปแล้วตัวหนึ่งใช้อัพ46,000ครับผม <laughs> ใช้ตังค์แค่46,000ในการ แค่นั้นเลยทุกคนแล้วก็ปรับเนี่ยปรับตัวนี้เป็นเคียวเราอยากได้เป็นเคียวแล้วก็ปรับอย่างเงี้ยก็ได้หรือจะเปลี่ยนเป็นเคียวให้หมดเลยก็ได้ปรับเป็นค้อน2เคียว2 marker 2อย่างนี้ก็ได้ครับผมทุกคน ก็เป็นตัวเดียวที่น่าสนใจครับผมมองว่ามัน เป็นตัวเดียวที่น่าสนใจจริงนะน่าสนใจน่าสนใจเห็นไหมเคียวมันก็แต่ circle มันค่อนข้างจะเล็กไปนิดนึงนะเคียว แต่มองว่าระยะมันค่อนข้างที่จะโอเคแล้วก็เวอร์ครับผมแต่ติดตรงเดียวคือมันเป็นธาตุธรรมชาติเนี่ยครับผมถ้าเกิดเป็นธาตุแบบพวกธาตุมืดหรือธาตุแสงเงี้ยมันสามารถไป combo หรือไปอะไรกับแอตตาได้ครับผมก็สมมติธาตุมืดก็คือมันก็จะ combo แอตตาได้มันก็จะเก่งขึ้นทุกคน มันก็จะแบบตีแรงขึ้นแต่ติดที่ว่าเป็นธาตุธรรมชาติทุกคนผมเลยมองว่ามันก็น่าใช้มันน่าใช้สำหรับ raid ที่ไม่มีธาตุอย่างพวก raid เพนหรือ raid อะไรแต่ raid เพนผมว่าไม่น่าไหวละ raid เพนหรือ raid ที่มันไม่มีที่ไม่มีธาตุนะผมว่ามันไปเล่นได้สำหรับตัวนี้ นะผมว่ามองว่าอย่างนั้นนะก็คือใครอยากจะมองอีกรูปแบบหนึ่งก็แล้วแต่ทุกคนนะผมแต่ผมมองว่ามันเป็น raid ที่สามารถ เล่นได้ครับผมก็คือไปทาง ที่ไม่มีธาตุก็จะโอเคกว่าเพราะว่า raid ส่วนใหญ่ raid เดี๋ยวนี้ก็คือ จะเป็น raid ที่แบบเป็นไม่ธาตุแสงก็ธาตุมืดเนาะ มันสามารถชนะทางกันได้คืออย่างนี้นะ ก็คือธาตุมันธาตุพืชมันก็ชนะได้แค่อย่างเดียวคือ ท่าสายฟ้าทุกคนมันชนะแค่ท่าสายฟ้าท่าเดียวทุกคน rate สายฟ้ามี rate อะไรบ้างอะ มันก็ค่อนข้างจะน้อยเนาะ ก็ ขอไว้เป็นแบบเป็นทางเลือกแล้วกันผมมองว่าไว้เป็นทางเลือกดีกว่าทุกคน แต่มองว่าก็เก่งใช้ได้อยู่ทุกคน แบบในระดับหนึ่งนะ ถ้าเกิดทุกคนอยากเอาไปเล่นก็ อัพเป็น175เลยก็ได้ทุกคนผมว่ามันเก่งแบบในระดับหนึ่งอะพอใช้ได้ทุกคนก็ขอบคุณที่ แบบช่วยบอกประกาศให้พี่แบบรีวิวนะก็คือจริงๆอะตัวเนี้ยคือพี่ก็ไม่รู้ว่ามันรีวิวได้นะเพราะว่าตอนแรกพี่ทำแล้วมันแบบว่ามันไม่สามารถเอาขึ้นไหลได้หรือไว้ในช่องตัวละครได้นะทุกคนมันก็เลยแบบดูแบบว่าแปลกๆหน่อย ก็เลยพี่เลยยกคือพี่ตอนแรกพี่จะรีวิวแต่เมื่อ3 วันที่แล้วแล้วแหละแต่มันใส่เข้าไม่ได้พี่ก็เลยยกไปแล้วก็มีน้องเขามาคอมเมนต์ว่าพี่รีวิวให้ดูหน่อย ผมก็เลยมาลองขึ้นว่ามันสามารถเข้าได้แล้วโอเคมันก็โอเค ก็ยังเล่นได้ครับผมก็ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณนะครับผมที่ติดตามรับชมครับก็ ไว้เจอกันคลิปใหม่ครับผมสำหรับนี้สวัสดีครับบ๊ายบายจุ๊บๆมัว